พอไหม
พอละ
ขอพักแป๊บนึงนะคะทุกคน สวัสดีค่ะ เปิด vlog EP นี้นะคะ เราจะพาไปออกกำลังกายกันค่ะ หลังจากที่เราว่างเว้นจากการออกกำลังกายมานานมากตั้งแต่ช่วงโควิดที่จิมปิดแล้วก่อนหน้านั้นก็คือแบบบินหนักมาก วันนี้เรามีเวลาแล้วค่ะ ไปดูกันค่ะว่าจะยังฟิตเหมือนเมื่อก่อนไหมไป ผิดด้านค่ะ
ทำไม
ไม่ได้มานานอ่ะ ก่อนอื่นเลยนะคะ เราต้องทำการวอร์มร่างกายเราก่อน เพราะถ้าไม่อย่างนั้นก็อาจจะทำให้เกิดแบบการบาดเจ็บของกล้ามเนื้อได้ เพราะฉะนั้นเรามาเริ่มกันที่ด้วยการเดินเบาๆ ซึ่งเป็นด่านแรกที่โรสชอบมากเลยค่ะ การเดินเฉยๆเนี่ยแหละค่ะ มันดีมากค่ะทุกคน ปกติเราจะวอร์มร่างกายด้วยการเดินจ็อกกิ้งอย่างนี้ประมาณ 10-15 นาทีก่อนนะคะ หลังจากนั้นเราก็จะเริ่มวิ่งกันที่ความเร็วประมาณ 7 หรือ 8 นะคะกำลังดี ตอนนี้เราก็วิ่งเสร็จแล้วนะคะ ต่อไปเราจะไป weight training กันต่อค่ะ ไปเลยค่ะ โอ๊ย กูเมื่อยแล้วอะ พอไหม
พอละ
ไม่ได้ออกกำลังกายมานานนะคะทุกคน สภาพที่เห็น ก็จะเป็นอย่างนี้ค่ะ ขอพักแป๊บนึงนะคะทุกคน เราก็ weight training ไปหลายท่าแล้วเหมือนกันนะ ก็เป็นท่า basic basic ที่โรสก็คิดว่าทุกคนก็คงน่าจะเคยเล่นกันอยู่บ้างนะคะ แต่มีอีกอันนึงที่โรสอยากเล่นมากแล้วก็พยายามอยู่หลายครั้งมาก แต่ก็เคย fail ทุกครั้งไม่เคยประสบความสำเร็จเลย สิ่งที่ว่านั้นก็คือนี่เลยค่ะ ฮูลาฮูปเรามาดูกันนะคะว่าความพยายามในครั้งนี้ของเราจะสำเร็จไหมหรือจะ fail เหมือนทุกครั้ง ลองดูค่ะ ยังไงวะมึง มันต้องยังไงอะ
เออนั่นแหละ
มันต้องทำอย่างนี้หรอ
เออ
แล้วเขาก็ปล่อยอย่างนี้หรอ
อืม
ปล่อยเลยใช่ไหม
เออหมุน เฮ้ยทำได้
หนึ่ง
นี่
ความพยายามอยู่ที่ไหน ความพยายามของเรา ก็ยังอยู่ที่นั่นนะคะ เริ่มค่ะ
คิดว่าไม่น่ารอดแล้วค่ะ เอาเป็นว่าเรายกเลิกก่อนดีกว่านะไปอันที่โรสถนัดดีกว่าค่ะไปเลยค่ะ
อันนี้คือเป็นสิ่งที่ถนัดมากแล้วก็ชอบมากนะคะ แต่ ไม่ค่อยนานนะคะ เบอร์สี่อ่ะ
หนักไปอ่ะ
พอ
คืออะไรวะ
ค่ะต่อไปนะคะ เราจะมาใช้ลูกบอลในการออกกำลังกายนะคะ ถ้าเกิดว่าบ้านเพื่อนๆคนไหนมีลูกบอลก็ลองทำตามกันดูได้นะคะ โอเคค่ะสำหรับ vlog EP นี้นะคะ ก็ขอจบไปแต่เพียงเท่านี้นะคะ ออกกำลังกายเสร็จแล้ว เราจะไปหาทานอะไรต่อกันก็ได้ ไม่มีปัญหา ยังไงก็ฝากเพื่อนๆ กดติดตามกด Subscribe กดไลค์กดแชร์ให้โรสเป็นกำลังใจให้หน่อยนะคะ ส่วน vlog EP หน้าโรสจะพาไปทำอะไรจะไปที่ไหน ก็รอชมกันนะคะ วันนี้บ๊ายบายค่ะแก ฉันว่าอย่างเงี้ย เมื่อกี้มันเริ่มได้แล้วนะ
เออ
ลองดูอีกรอบลองดูอีกรอบ
เอาใหม่เอาใหม่
เออเออ
ไปเถอะ
โอเค
มันคงไม่ใช่ทาง
ไป